เกาต์นี่ตอนแรกมีอาการปวดบริเวณนิ้วเท้า
อะฮะ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็น ช่วงปีหลังๆเนี่ยฮะมันปวดทานยาแก้ปวดเกาต์เริ่มที่จะไม่หาย
ค่ะ
ช่วงหลังนี่คือมันมีอาการปวดหนักมากหนักจนบางครั้งตื่นเช้ามานี่ไม่สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้ลงน้ำหนักที่เท้าข้างที่ปวดไม่ได้เลยถ้าจะไปได้ก็คือต้องมีอะไรพยุง
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะไม่ไหวแล้วกินยาแก้ปวดเกาต์ก็หลายวันกว่าจะหายแล้วมันก็ไม่ค่อยบรรเทาแล้วมันทรมาน
ค่ะ
ผมจะต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์บางวันถ้าปวดมากๆนี่ก็บางทีไม่สามารถไปทำงานได้เลยครับตอนนี้เป็นปกติแล้วครับใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
ค่ะ
ไม่มีอาการปวดแล้วก็ของแสลงที่เคยทานไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้ทานได้สำหรับคนที่กำลังเป็นเกาต์อยู่นะครับอยากให้ท่านเปิดใจลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ Balance UCore เนี่ยแนะนำว่าอยากให้ลองนะครับเพราะว่าทานด้วยตัวเองแล้วมันลดอาการปวดบวมต่างๆของอาการเป็นเกาต์ได้อย่างดี